สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LEE USA นะคะ วันนี้ลีก็จะมาสรุปข่าวสารสำคัญในสหรัฐอเมริกาประจำวันพฤหัสที่ 15 เมษายน อัปเดต Bill Infrastructure กับเงินช่วยเหลือรอบ 4 จำนวน 2,000 เหรียญ รวมถึงข้อเสนอของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วสหรัฐให้เป็น 11 เหรียญต่อชั่วโมง และเงิน Unemployment Benefits รอบใหม่สำหรับคนว่างงาน 250 เหรียญต่ออาทิตย์ เป็นเวลา 6 เดือน และขยายสิทธิ์ของผู้ที่จะสมัครรับเงินส่วนนี้เพิ่มมากขึ้น โดยจะรวมไปถึงนักศึกษาจบใหม่ที่ยังหางานทำไม่ได้อีกด้วย ที่จะมีสิทธิ์สมัครขอรับเงินคนว่างงาน วัคซีนโควิด -19 ของบริษัทไฟเซอร์และก็โมเดอร์นาในขณะนี้ก็กำลังมีการทดลองอยู่นะคะว่า หากฉีดเข็มที่ 3 ที่เป็นเข็ม booster จะปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน แต่ก็ยังไม่มีกำหนดให้คนที่ได้รับวัคซีนของ 2 บริษัทนี้ต้องไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 นะคะ จนกว่าจะมีผลทดลองชี้ชัดว่าปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ล่าสุด CDC ได้เผยว่าชาวอเมริกันกว่า 5,800 คนในสหรัฐติดโควิดหลังจากที่ได้รับวัคซีนครบโดส พร้อมกับย้ำว่าวัคซีนโควิดนั้นมีประสิทธิภาพ เพราะผู้คนที่ติดโควิดหลังจากรับวัคซีนมีจำนวนต่ำกว่า 1% เมื่อเทียบกับผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิดครบโดสกว่า 76 ล้านคนในสหรัฐ และ CDC ก็ยังมีคำแนะนำสำหรับทุกคนที่ไปรับวัคซีนมาแล้วนะคะ จะคืออะไรเรามาฟังกันค่ะ และก่อนที่จะเข้าเรื่องกันในวันนี้สำหรับคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้ถึง 2,000 ไลค์ด้วยนะคะ และสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ขอฝากกด subscribe สีแดงด้านล่างด้วยนะคะสำคัญมากๆ ต่อการเจริญเติบโตของช่อง LEE USA สำหรับข่าววันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่สภาสหรัฐ หลังจากที่เริ่มหารือกันในเรื่องของ Bill Infrastructure ไปในเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะ นักการเมืองก็ได้มีการร่างข้อเสนอการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้เป็น 11 เหรียญต่อชั่วโมงอย่างเป็นทางการแล้ว และครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่จะมีการนำเรื่องการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเข้าสู่สภาสหรัฐเพื่อที่จะให้มีการโหวตกัน เรื่องการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนี้ได้ถูกนำเข้าสภาครั้งแรกใน COVID Relief Bill ฉบับ 1.9 ล้านล้านเหรียญเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ที่มีเช็ครอบที่ 3 1,400 เหรียญอยู่ในนั้น แต่ข้อเสนอนี้ก็ได้ถูกตัดออกไปนะคะ เพราะว่าไม่ได้รับความเห็นชอบจากทาง Senate Parliamentarian แต่ว่าล่าสุดนะคะ คริสเตน ซินิมาจากพรรคเดโมแครตและมิต รอมนีย์จากพรรครีพับลิกันก็กำลังร่วมมือกันร่างข้อเสนอนี้เพื่อยื่นเข้าสู่สภาสหรัฐ และให้มีการพิจารณาอีกครั้งนะคะ โดยทั้งสองคนนี้จะเป็นตัวแทนของสมาชิกวุฒิสภากว่า 20 คน โดยขณะนี้กฎหมายค่าแรงขั้นต่ำของสหรัฐอยู่ที่ 7.25 เหรียญต่อชั่วโมง สวสองท่านนี้นะคะ เขาได้เป็นตัวแทนในการเสนอเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำทั่วสหรัฐให้เป็น 11 เหรียญต่อชั่วโมง ซึ่งค่าแรงขั้นต่ำ 7 เหรียญ 25 เซนต์ที่มีอยู่ในตอนนี้ ไม่ได้มีการขยับเพิ่มขึ้นมามากกว่า 12 ปีแล้ว และในหลายรัฐในอเมริกา ก็มีค่าแรงขั้นต่ำที่มากกว่าที่ทางรัฐบาลกลางสหรัฐกำหนดสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะคะ สหรัฐอเมริกาก็จะมีกฎหมายค่าแรงขั้นต่ำหลักๆ 2 แบบนะคะ อย่างแรกก็คือ Federal Minimum Wage ค่าแรงขั้นต่ำที่กำหนดโดยรัฐบาลกลางสหรัฐ ที่ตอนนี้กำหนดอยู่ให้จ่ายอยู่ที่ 7 เหรียญ 25 เซนต์ต่อชั่วโมง และ State Minimum Wage ค่าแรงขั้นต่ำที่กำหนดโดยรัฐนั้นๆ โดยเจ้านายหรือว่าผู้ว่าจ้างก็จะต้องจ่าย minimum wage ที่เยอะกว่าในจำนวน 1 ใน 2 นี้นะคะ ยกตัวอย่างกฎหมายค่าแรงขั้นต่ำของรัฐแคลิฟอร์เนียในขณะนี้กำหนดให้ผู้ว่าจ้างต้องจ่ายค่าแรงขั้นต่ำให้พนักงานอยู่ที่ 13-14 เหรียญต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับจำนวนลูกจ้างในบริษัทนั้นๆ ซึ่งเมื่อเทียบกับ Federal Minimum Wage หรือกฎหมายค่าแรงขั้นต่ำที่ทางรัฐบาลกลางสหรัฐได้กำหนดอยู่ที่ 7 เหรียญ 25 เซนต์ต่อชั่วโมง ก็จะเห็นว่า 13-14 เหรียญต่อชั่วโมงของรัฐแคลิฟอร์เนียนั้น มีมูลค่ามากกว่า 7 เหรียญ 25 เซนต์ต่อชั่วโมง ดังนั้นผู้ว่าจ้างทุกคนในรัฐแคลิฟอร์เนีย จึงต้องจ่ายค่าแรงขั้นต่ำ 13-14 เหรียญต่อชั่วโมง เพราะว่าเป็นมูลค่าที่สูงกว่า 1 ใน 2 นั้น นอกจาก Federal Minimum Wage State Minimum Wage ก็ยังมี City Minimum Wage อีก ซึ่งบางรัฐบาง city ก็มีกำหนดจ่ายค่าแรงขั้นต่ำที่มากกว่า 7 เหรียญ 25 เซนต์ตามที่รัฐบาลกลางสหรัฐกำหนด อย่างเช่น รัฐแคลิฟอร์เนียหรือว่ารัฐนิวยอร์กนะคะ แต่ว่าในขณะนี้ก็ยังมีกว่า 20 รัฐในอเมริกาที่มีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 7 เหรียญ 25 เซนต์ต่อชั่วโมง เท่ากันเป๊ะๆกับค่าแรงขั้นต่ำที่ทางรัฐบาลกลางสหรัฐได้กำหนด สรุปก็คือข้อเสนอการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐในรอบนี้ จะมีผลกระทบโดยตรงต่อรัฐที่มีค่าแรงขั้นต่ำที่ต่ำกว่า 11 เหรียญต่อชั่วโมงในขณะนี้เท่านั้น ส่วนความคิดเห็นของประชาชนต่อเรื่องนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีโพลหลายสำนักในสหรัฐนะคะ ได้ทำการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ต่อการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้เป็น 15 เหรียญต่อชั่วโมงในบิลฉบับที่ผ่านมา โดยประชาชนที่เห็นด้วยก็มองว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนั้น สมควรที่จะเกิดขึ้น และสมควรที่จะขึ้นมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำในขณะนี้ไม่พอกินพอใช้ ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำก็มองว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อเจ้าของกิจการ โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็ก จะส่งผลให้มีคนตกงานเพิ่มมากขึ้น และอาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจสหรัฐในวงกว้างในอนาคตนะคะ วันนี้ลีจึงอยากจะขอถามทุกคนนะคะว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อข้อเสนอที่จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้เป็น 11 เหรียญต่อชั่วโมง น้อยไป พอดี หรือว่ามากไป ช่วยกันแสดงความเห็นเข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ไปต่อกันที่เรื่องของเงิน unemployment benefit สำหรับคนที่ถูกพักงานหรือว่าตกงานในข้อเสนอรอบใหม่ล่าสุดนะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนเงิน UI ในรอบถัดไป โดยจะมีการยืดระยะเวลาให้ยาวนานขึ้น และขยายสิทธิ์ให้ประชาชนที่จะมีสิทธิ์รับเงินส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย โดยในบิลฉบับใหม่ล่าสุดนี้นะคะ รอน ไวเดน สมาชิกวุฒิสภาจากพรรคเดโมแครต และไมเคิล เบนเนต จากพรรคเดโมแครต เขาได้เสนอให้เงินคนว่างงานในรอบต่อไปนี้ บุคคลที่มีอาชีพอิสระและฟรีแลนเซอร์ที่ว่างงาน รวมถึงนักศึกษาที่จบใหม่ที่ยังหางานทำไม่ได้ สามารถสมัครรับเงิน Unemployment Benefit 250 เหรียญต่ออาทิตย์ได้ เป็นระยะเวลายาวนาน 6 เดือนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้คนกลุ่มนี้ไม่สามารถสมัครขอรับเงินช่วยเหลือคนว่างงานได้ จึงทำให้ก่อให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่า การทำแบบนี้จะเป็นการสนับสนุนให้คนไม่กระตือรือร้นหางานทำหรือเปล่า โดยเฉพาะเด็กที่เพิ่งจบใหม่ เพราะว่าถ้าหากจบแล้วสามารถอยู่เฉยๆได้ 6 เดือนโดยไม่ต้องทำอะไร และจะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางสหรัฐ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องการขยายสิทธิการจ่ายเงิน UI รอบใหม่นี้ ไปยังนักศึกษาจบใหม่ที่ยังหางานทำไม่ได้ สามารถพิมพ์เข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เพราะว่าก็มีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย คนที่เห็นด้วยก็มองว่างานสมัยนี้ก็หายากจริงๆ ยิ่งจบมาใหม่ ไม่มีประสบการณ์โดยตรง ก็จะเสียเปรียบผู้สมัครงานท่านอื่นๆ ที่มีประสบการณ์มากกว่า จึงอาจจะต้องใช้เวลาสักพักเพื่อที่จะหางานทำได้ ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ก็มองว่า อาจจะเป็นการสนับสนุนให้นักศึกษาที่จบใหม่ ขาดความกระตือรือร้นในการหางานทำ เพราะว่าไม่ต้องทำอะไร ก็สามารถรับเงินฟรีๆ 250 เหรียญต่ออาทิตย์ นานถึง 6 เดือน หรือคิดเป็นเงินทั้งหมด 6,000 เหรียญสหรัฐ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็แชร์เข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ซึ่งก็ต้องขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า เรื่องนี้ก็ยังเป็นเพียงแค่ข้อเสนอเท่านั้น ไว้มีอัปเดตอย่างไรดีก็จะมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบอีกที ไปต่อกันที่เรื่องของวัคซีนโควิดนะคะ ที่ตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็เหลือวัคซีนโควิดเพียง 2 ตัวเท่านั้นที่ใช้ได้ได้แก่ไฟเซอร์และโมเดอร์นาหลังจากที่ CDC และ FDA ได้ออกมาเรียกร้องให้ระงับการใช้วัคซีนของ Johnson Johnson ในสหรัฐในเมื่อเช้าวันอังคารที่ผ่านมาตามที่ได้แจ้งไปในคลิปที่แล้วนะคะ โดยทางบริษัทไฟเซอร์และโมเดอร์นาที่ผลิตวัคซีนโควิด 2 เข็ม ในขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองวัคซีนเข็มที่ 3 หรือเข็ม booster อยู่ ว่าหากมีการฉีดเข็มที่ 3 จะเกิดประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ โดย CEO ของบริษัทไฟเซอร์นะคะ ก็ได้ออกแถลงว่าผู้คนที่ได้รับวัคซีนของไฟเซอร์ครบ 2 เข็มไปแล้ว อาจจะต้องได้รับวัคซีนเข็มที่ 3 หลังจากนั้นภายในเวลา 12 เดือน และวัคซีนโควิดประจำปี อาจจะเป็นสิ่งจำเป็นในอนาคต ซึ่งก่อนหน้านี้ไฟเซอร์ก็ได้เผยผลการทดลองของบริษัทนะคะว่า วัคซีนโควิดของไฟเซอร์ยังคงมีประสิทธิภาพสูงมากในระยะเวลา 6 เดือน หลังจากฉีดเข็มที่ 2 เสร็จแล้ว และได้กล่าวว่าทางบริษัทไม่สามารถตรวจสอบถึงประสิทธิภาพของวัคซีนหลังจากฉีดไปมากกว่า 6 เดือนได้ในขณะนี้ ส่วนวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นาก็กำลังอยู่ในการทดลองวัคซีนเข็มที่ 3 อยู่เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนวัคซีนของบริษัท Johnson Johnson ที่มีปัญหานะคะ ตอนนี้ก็กำลังมีการสืบถึงสาเหตุของวัคซีนตัวนี้กับภาวะลิ่มเลือดอุดตัน และก็ภาวะเกล็ดเลือดต่ำที่พบเจอในผู้หญิงจำนวน 6 คนในสหรัฐ ที่มีอาการนี้เกิดขึ้นหลังจากได้รับวัคซีนโควิด -19 ทางด้าน CDC หรือหน่วยงานป้องกันโรคติดต่อสหรัฐก็ได้เผยข้อมูลในเมื่อเช้านี้ว่า มีชาวอเมริกันกว่า 5,800 คนติดโควิด -19 หลังจากที่ได้รับวัคซีนครบโดสไปแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก เมื่อเทียบกับผู้คนที่ได้รับวัคซีนไปแล้วทั้งหมดกว่า 76 ล้านคนในสหรัฐอเมริกา โดยถ้าคิดเป็นตัวเลขทางสถิติก็จะไม่ถึง 1% นะคะ นอกจากนั้น CDC ก็ยังรายงานต่อว่า 400 คนใน 5,800 คน มีอาการที่ต้องได้รับการรักษาที่โรงพยาบาล และมี 74 คนเสียชีวิต โดยในจำนวน 5,800 คนที่ติดโควิดหลังจากรับวัคซีนครบโดสแล้ว 40% เป็นบุคคลที่มีอายุมากกว่า 60 ปี และหากแบ่งเป็นเพศ 65% เป็นเพศหญิง และ 29% เป็นเพศชาย โดยทาง CDC ก็ย้ำนะคะว่า วัคซีนโควิดที่มีการแจกจ่ายในสหรัฐในตอนนี้ มีประสิทธิภาพที่สูง และก็ย้ำว่าตัวเลขของผู้ที่ติดโควิด -19 หลังจากได้รับวัคซีน ก็เป็นจำนวนที่พบเจอในกรณีที่ต่ำมากๆ หรือถือว่าพบเจอในจำนวน 1 ในล้านเลยทีเดียว และไม่มีวัคซีนตัวไหนสามารถป้องกันโควิด -19 ได้ 100% นะคะในขณะนี้ นอกจากนั้นทาง CDC ก็ยังมีคำแนะนำและก็แนวทางปฏิบัติถึงผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิด -19 ครบโดสแล้ว เมื่อคุณอยู่ในที่สาธารณะ แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัย รักษาระยะห่างจากคนรอบข้างอย่างน้อย 6 ฟุต หรือ 180 เซนติเมตร หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด รวมถึงสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทน้อย และยังแนะนำให้ล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการนำเชื้อโรคต่างๆ เข้าสู่ร่างกายของคุณ และสำหรับคุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย และก็รัฐวอชิงตันนะคะ เริ่มต้นวันนี้วันที่ 15 เมษายน หากคุณมีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป คุณสามารถไปลงทะเบียนรับวัคซีนโควิด -19 ได้แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรก และปิดท้ายข่าววันนี้ด้วยคอนเทนต์ใหม่จากช่อง LEE USA นะคะ นั่นก็คือการไลฟ์สดทุกๆวันหวยออก หรือว่าทุกๆวันที่ 1 และก็ 16 ของทุกๆเดือนนั่นเอง โดยการไลฟ์สดครั้งต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้วันที่ 16 เมษายน จะมีการพูดคุยกันในหัวข้อ ปัญหาของการใช้ชีวิตในอเมริกา เพราะส่วนตัวลีก็เคยมืด 8 ด้านมาก่อนเหมือนกันตอนที่ย้ายมาอยู่อเมริกาใหม่ๆ แล้วก็เชื่อว่าสำหรับหลายๆคนที่กำลังมีปัญหาอยู่ในขณะนี้ หากมีช่องทางใดให้ได้ระบาย หรือว่ามีคนพูดคุยรับฟัง ก็จะเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยเลยทีเดียว นอกจากนั้นลีก็จะมีประกาศที่สำคัญที่สุดในชีวิตของลีให้คุณผู้ชมที่ติดตามช่อง LEE USA ได้รับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าปกติจะไม่ค่อยชอบพูดเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีผลกระทบโดยตรงต่อการอัพคลิปของช่อง LEE USA ลีจึงอยากจะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถเข้ามาทักทาย แล้วก็ร่วมพูดคุยในช่องทาง live chat ได้ ส่วนเวลาไลฟ์ก็คือวันศุกร์ที่ 16 เมษายน เวลา 1 ทุ่ม Pacific Time 3 ทุ่ม Central Time 4 ทุ่ม Eastern Time และ 9 โมงเช้าของวันเสาร์ที่ 17 เมษายนตามเวลาประเทศไทยนะคะ และสำหรับคนที่ไม่แน่ใจในเรื่องของเวลา ก็แนะนำให้กดปุ่ม subscribe สีแดงด้านล่างนะคะ แล้วก็กดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวิดีโอทั้งหมดของช่อง LEE USA ไว้ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทันทีตอนที่ลีไลฟ์สดนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน หากใครชอบคลิปนี้หรือว่าชอบช่อง LEE USA อยากจะสนับสนุนช่อง LEE USA ให้ได้ทำรายการดีๆต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย